ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 199 จากตอนที่แล้ว พระจุลนีราชกุมาร มีธนูเสกเป็นเพื่อนเล่นคู่พระทัยแล้ว พระกุมารยังทรงสนิทสนมคุ้นเคย กับพระนันทากุมารี ซึ่งเป็นพระราชธิดาของพระเจ้ามัทราชมากเป็นพิเศษ เมื่อการล่วงไป ทั้งคู่ต่างทรงเจริญวัยขึ้น จากความสนิทสนมคุ้นเคยระหว่างกัน ก็ก่อตัวเป็นความรัก ความสิเนหาในที่สุด พระเจ้ามัทราช ครั้นทรงเห็นว่าเจ้าหญิงทรงสนิทสนม กับเจ้าชายจุลนีมาก ก็ยิ่งทรงสังเกตพฤติกรรมของเจ้าชายจุลนีอย่างใกล้ชิด ทรงดำริว่า กุมารนี้น่ะ มองทีไรก็ไม่เหมือนพ่อครัวเลยสักนิดหนึ่ง รูปก็งามน่าเลื่อมใส กิริยาท่าทางช่างองอาจน่าเกรงขามเหลือเกิน ชรอยกุมารนี้น่ะ คงไม่ใช่บุตรของพ่อครัวเป็นแน่ จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้าชายจุลนี ทรงนำลูกข่างไปเล่นถึงบนพื้นพระราชมณเฑียร บังเอิญลูกข่างกลิ้งเข้าไปใต้ที่บรรทมน้อย ซึ่งเป็นแท่นประทับพักผ่อนของพระราชา ซึ่งหากเป็นเด็กทั่วไป ก็จะต้องรีบคลานเข้าไปเก็บของเล่นทันที แต่เจ้าชายจุลนีหาได้ทรงทำเช่นนั้นไม่ ทรงดำริว่า เราน่ะจะไม่เข้าไปใต้ที่บรรทมของพระราชานี้เป็นอันขาด แล้วก็ทรงเที่ยวหาไม้มาเขี่ยลูกข่าง ออกจากที่บรรทมน้อย จากนั้นจึงค่อยหยิบลูกข่างขึ้นมา พระเจ้ามัทราช ทรงทอดพระเนตรเห็นดังนั้น ก็ทรงมั่นพระทัยว่า จุลนีเนี่ย ต้องไม่ใช่ลูกพ่อครัว แต่ต้องเป็นพระโอรสของกษัตริย์พระองค์ใดพระองค์หนึ่งเป็นแน่ ในที่สุดพระองค์ จึงตัดสินพระทัยเด็ดขาด รับสั่งเรียกพ่อครัวมาเฝ้า แล้วตรัสซักว่า จงบอกเรามาตามตรงว่าจุลนีน่ะเป็นลูกใคร พ่อครัวสะกดกลั้นความรู้สึกไว้แล้วทูลว่า ขอเดชะ จุลนีน่ะเป็นลูกของหม่อมฉันเองพระเจ้าค่ะ ไม่มีประโยชน์อะไรที่เจ้าจะมาปิดบังเรา จงบอกความจริงมาดีกว่า เป็นลูกของหม่อมฉันจริงๆพระเจ้าค่ะ พ่อครัวยังคงยืนยัน เจ้าน่ะโกหกข้า ว่าแล้วพระองค์ก็หยิบพระขรรค์เงื้อขึ้นพลางทรงขู่ว่า เจ้าจงดูความคมของพระขรรค์เล่มนี้ หากเจ้าไม่บอกข้าเนี่ย ข้าก็จะฟันเจ้าเสียเดี๋ยวนี้แหละ พ่อครัวตัวสั่นหน้าซีด คำมั่นปฏิญญาที่เคยได้ถวายไว้กับพระนางสลากเทวี บัดนี้ได้พ่ายแพ้ต่อคำขู่ ของพระเจ้ามัทราชเสียแล้ว ในที่สุดพ่อครัว ก็จำยอมต้องเปิดเผยความจริงทั้งหมด แต่ถึงกระนั้น ก็ยังมั่นใจลึกๆว่า พระเจ้ากรุงมัทราชเนี่ย มีพระราชอัธยาศัยประกอบด้วยพระเมตตา ถึงอย่างไรเนี่ย พระองค์ก็จะไม่ทรงกระทำอันตรายพระราชกุมารอย่างแน่นอน เหตุการณ์เป็นจริงอย่างที่พ่อครัวคาดคิด เมื่อพระราชาได้สดับเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ท้าวเธอก็ทรงตรัสรับรองว่า จะไม่ทำอันตรายใดๆทั้งสิ้น หลังจากที่ทรงทราบฐานะที่แท้จริง ของพระจุลนีราชกุมารแล้ว พระเจ้ามัทราช ก็ทรงเล็งเห็นการไกล เกินกว่าที่พ่อครัวจะคาดถึง ทรงเชื่อมั่นว่า อีกไม่ช้านี้น่ะ เจ้าชายจุลนี ก็จะต้องกลับไปครองกรุงปัญจาลนคร ในอนาคตอย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อทั้งสองเจริญวัยขึ้น จนถึงวัยอันสมควร ท้าวเธอจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า อภิเษกเจ้าชายจุลนี กับพระราชธิดา อย่างสมพระเกียรติ ตามโบราณขัตติยราชประเพณี ในยามนั้น เจ้าชายจุลนี ทรงลืมฉัพพิพราหมณ์ผู้ทรยศ ลืมความสำราญในปัญจาลนครไปชั่วคราว ทรงมีแต่พระนางนันทาเท่านั้น อยู่ในพระราชหฤทัย นับแต่นั้นมา เจ้าหญิงนันทา ก็ทรงเป็นที่โปรดปรานของเจ้าชายจุลนีตลอดเรื่อยมา แม้เจ้าชายจุลนีจะเสด็จกลับ ไปครองบัลลังก์แห่งปัญจาลนครแล้วก็ตาม พระนางก็ยังคงติดตามพระสวามี ดุจดังพระฉายา ที่ไม่อาจพรากจากกัน และเพราะเหตุนี้เอง พระแม่เพรีจึงได้ทูลถามพระเจ้าจุลนีว่า พระนางนันทาเทวีน่ะ ทรงมีโทษอะไร เหตุใดพระองค์จึงทรงคิดจะประทานพระนาง ให้แก่ผีเสื้อน้ำเป็นลำดับที่สอง พระเจ้าจุลนี ทรงสดับคำของพระแม่เพรีแล้ว ก็ตรัสตอบตรงๆว่า พระแม่เจ้า ความงามและความดีของพระเทวีนั้น ปรากฏเป็นที่ประทับใจฉันตลอดเรื่อยมา ข้อนี้น่ะฉันทราบดี แต่โทษบางประการของนันทาก็มีอยู่นะพระแม่เจ้า คือนันทาน่ะ มักขอสิ่งที่ไม่น่าจะขอ ในเวลาที่ไม่ควรขอเลย โดยเฉพาะในยามที่ฉันร่วมอภิรมย์กับนาง ขณะที่ฉันกำลังเคลิบเคลิ้ม ด้วยอำนาจแห่งความปรารถนาน่ะ นางก็จะฉวยโอกาสนั้น ขอเครื่องประดับและสิ่งของมีค่า ซึ่งฉันได้มอบให้แก่ภรรยา และบุตรธิดาคนอื่นๆไปแล้ว แต่พอนางเอ่ยปากขอทีไรเนี่ย ด้วยความรักที่มีต่อนาง ฉันก็พลั้งปากมอบให้ตามที่นางขอทุกคราวไป แล้วพอรุ่งเช้าน่ะ นางก็ไปยื้อแย่งสิ่งของเหล่านั้น มาจากคนที่ฉันให้ไปแล้ว อ้างว่าฉันให้นางแล้ว สุดท้ายน่ะ คนที่กลุ้มอกกลุ้มใจมากที่สุดก็คือฉัน ฉันต้องเสียใจทุกๆครั้ง ที่คนเหล่านั้นน่ะ พากันร้องไห้ฟูมฟายมาหา เพราะเหตุที่ไม่ได้รับความยุติธรรม นันทาน่ะก็เป็นซะอย่างนี้ ทำให้ฉันลำบากใจไม่เว้นวาย เพราะโทษนี้แหละ ถ้าผีเสื้อน้ำจะบังคับให้ฉัน ส่งคนให้มันอีก ฉันก็จะให้นันทาเทวีนี่แหละ พระแม่เพรีถวายพระพรต่อไปว่า ขอถวายพระพร ติขินมนตรีพระอนุชาของมหาบพิตร ทรงมีอุปการะคุณกับมหาบพิตรไม่น้อยเลย พระองค์ทรงเป็นยอดขุนพล เป็นยอดนายขมังธนู เป็นจอมทหารผู้แกล้วกล้า ทั้งพระปรีชาก็ล้ำเลิศ ราชบัลลังก์ที่มหาบพิตรได้ครอบครองในบัดนี้นะ ตลอดจนแสนยานุภาพของกองทัพปัญจาลนคร รวมทั้งดินแดนที่แผ่ออกไปกว้างใหญ่ไพศาล ตลอดทั่วชมพูทวีป ก็เพราะฝีพระหัตถ์ และพระปรีชาญาณ ของพระอนุชาติขีนมนตรีโดยแท้ มหาบพิตร คงจะทรงอนุสรณ์ถึงเหตุการณ์ในอดีตได้ดี อาตมาจึงใคร่จะทราบเหตุผลของมหาบพิตรว่า มหาบพิตรน่ะเห็นโทษอะไร เหตุใดถึงทรงดำริว่า จะพระราชทานพระอนุชา ให้แก่ผีเสื้อน้ำ เป็นลำดับที่สาม ขอถวายพระพร ส่วนว่าพระเจ้าจุลนี จะทรงอธิบายถึงสาเหตุ ที่พระราชทานพระอนุชาติขีนมนตรี ให้แก่ผีเสื้อน้ำเป็นลำดับที่สามอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป